ครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผม มื้อนี้มาพบกับช่องล้อต่อต่อ Channel กับบ่าวเหลิมอีกเช่นเดิมเช่นเคยครับพี่น้อง มื้อนี้ก็พาแนวแซ่บมาฝากพี่น้องคือเก่าครับพี่น้องครับ มื้อนี้เป็นเมนูนึ่งไก่ นึ่งไก่ตำเครื่องใส่อย่างแซ่บพี่น้องข่าตะไคร้ใบมะกรูด ตำใส่บ่าวเหลิมนึ่งแบบเป็นน่องเลยนี่ อันนี้เป็นไก่เนื้อครับไก่พันธุ์เท่านี้แหละ นึ่ง พร้อมกับข้าวเหนียวอ่อนๆแล้วก็แจ่วพริกป่นพี่น้อง มาครับพี่ๆอยู่ต่างประเทศ นอกประเทศในประเทศทุกคู่ทุกคนกันมากินข้าวนำบ่าวเหลิมนะพี่น้องเด้อ มากินนึ่งไก่นำกันครับ ผู้ใดก็สร้างแต่มากินนำกัน <laughs> เข้ากันหัวตะหนึ่งแล้วใหม่ๆเดี๋ยวนี้เด้หัวตะใส่แล้วก็ออกมาเลยนี่ พี่น้อง เดี๋ยวบ่าวเหลิมสิลองชิมให้เบิ่ง ว่ารสชาติมันเป็นแนวไหนครับพี่น้องแต่ว่าเคียงนี่ตำข้นไปจังได๋เด้พี่น้องนะ เอาตอนนี้แต่ก่อนเนาะขออนุญาตใส่มือนะครับ พี่น้อง รสชาติบ่ต้องพูดถึงครับ ผู้ใดมักแซ่บแนวใดก็ รสชาติใดก็ปรุงเอาพี่น้อง นึ่งไก่ แซ่บนัวเป็นจั่งใดครับ สุดยอดเลยหยดน้ำจ้ำพร้อม บ่ต้องเว้าหลายแล้วพี่น้องจวดเลยครับ คักอีหลี บรรยากาศยามมื้อแลง จ้ำเคียงสุดยอดพี่น้อง แซ่บจนว่าส่ายหัวดอกแดกดอกแดกเลยพี่น้อง เอาได้ บรรยากาศ บ่าย 3 4 โมง กำลังที่นั่น สุดยอดพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องครับผม มื้อนี้เมนูนึ่งไก่ แซ่บหลายครับพี่น้องครับ กะเช่นเดิมเช่นเคยเลยครับพี่น้อง บ่าวเหลิมกะสิขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับ แต่ว่าก่อนออกจากกันอย่าลืมนะครับเด้อ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ่าวเหลิมครับพี่น้อง ขอบคุณคนที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวเหลิมครับ และขอบคุณคนที่กำลังที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวเหลิมครับ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้กินบ่สุภาพ เว้าบ่ม่วน กินบ่เบิด กะขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องนะครับเด้อ เฮามารอชมกันว่าคลิปหน้าบ่าวเหลิมสิมีหยังมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้อง ได้รับชมกันครับ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวว่าขอบคุณครับและสวัสดีครับผม